สัตยนะกุมการอัตนาติเอตินะโตปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะกุมการสัตยนะ สายนะกุมการอัตนาติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะกุมปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะกุมการเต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  ปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะกุมการปริยสัตมติเอตินะโตยตะกุตปะตะอัตนาคาลิสิติยนะกุมปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาคาลิสิติยนะกุมปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะกุลกะละกะเตเอตนะเตเตเตปริยสัตมติเอตินะโต ปริยสัตมกะละสัตยนะกุมการอัตนาติเอตินะโตปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะกุมการปริยสัตมติเอตินะโตนะโมการสัตยนะอุกาสวัฏฐอุตมารสัตยนะปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะกุลกะลิอัตนาติเอตินะโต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  สยนะตาภุกาลิมณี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 โอ ปริยสัตภุกาลิมณีอัตมาระสัตยนะบุลมกะละสัตยนะปริยสัตมติเอตินะโตนะมกะละสัตยนะกุมกะละสัตยนะตินะมตาโตมาปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะปริยสัตมติเอตินะโตอัตมาระสัตยนะกุมกะละสัตเทวะปริยสัตมติเอตินะกุลมกะละสัตยนะกุลสุตุปริยสัตมติ ไฮยะยุมกะละสัตยนะ ปริยสัตมติเอตินะกุมละสัตยนะกุมกะละสัตมตะอุตมะสัตยนะ เวสพุสะอุตมะสัตยนะกุมกะละเวสพุสะอุตมะสัตยนะภูมานะอุตมะสัตยนะจตุมหาราชิกาสุตมะสัตยนะทาวสุวรรณมรณสุขังสุตอุตมะสัตยนะปริยสัตมะอาทินะกะละ
นะกันโมเสนะโมเลเสนะบัวสนะกเสียเฮยนะโกตบติอัตนะมังคลสุยนะกันโมตบติยาปริยสัตมติอัตนะกลสุยนะโกสนะกตุบุยาอายนะกตบติอัตนะกลสุยนะโกนะโมเสนะโมดวติระเวสพุสะพุตมลสัตยนะพัทธพุตมริยติสิยนะกรมสิยนะกรุบนมริยมหาพัตยะขบุตมลสัตยนะคลจิตายะขพัตอุตมลสัตยนะคลมกลิสนะกลุวายะขพัตมกลิสยนะครมหาเวมโนยนะกริวะเอระยันสนะบริสุทธิ์บริสุทธิ์กระไปจนะคตมเทียนทะกลสุนมะสิยนะโสสนยมาคุลบกลสิยนะขตมยาสุยนะกลสุยนะคุลบกลสุยอันตุยาสุยนะกุมลสินะยะขพัตบุตมลสิยนะคุอายนะคติมาทุนมลสิยนะกตยาอายนะขตมสาบุนมลสิมาโอลมกลิสินะกติมันทอติดาเจตโมเจตโกมันสักดิอโวสาบุตมลสิสิยนะโคมันลสิตมหาพันธาบุลสัตยนะบุรพาเทนะกลสิยนะขลมกติทวาเยนะมรยะขพันธาคาเรสิยนะเวสวโนโปยนะเต
โอ้
โอ้ยพ่อเอ้ย ลูกเต้ากราบไหว้พร พ่อลมบ่คู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่เวสสุวรรณโน มื้อนี้มาสวดให้ลูกให้หลานยักขะพันตาภูริพัตโต เวสสะพุทธะมรณังพุทธังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะให้ลูกให้หลานให้ลูกหลานมีสุขภาพพระนามัยสมบูรณ์ สิ่งร้ายให้กลับกลายเป็นดี ลูกหลานเสี่ยงโชคเสี่ยงไส้ก็ให้ร่ำร่ำเลยด้วยให้ได้กินให้ได้สร้างให้ได้ทานให้ได้แปลงเบิดเปลือเด้อสาธุบูชาปูญาท่านออกซะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาปูอายตนะมหาลาโภ นะโมพุทธายะข้าพเจ้านายเทพชยาพระพุทธธรรมขอบูชาขอให้ปู่ได้ประทานทรัพย์สินนานาบันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปู่อายตนะ พุทธายะข้าพเจ้านายเทพชยาพระพุทธธรรมขอบูชาขอให้ปู่ได้ประทานทรัพย์สินนานาบันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปู่อายตนะมหาลาโภนะโมพุทธายะข้าพเจ้านายเทพชยาพระพุทธธรรมขอบูชาขอให้ปู่ได้ ทรัพย์สินนานาบันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุกายวาจาจิตัง วันทานาคาธิบดีเสสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังอหังวันทานางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตัญจามหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังปิยังมะมะนะชาลิติ สัมปจิชามิ
นาสังสิโห
พมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาลา หาลาโภภวันตุเม
วิเตราหุหาเต
พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง
วิราหิงสาวิรา
ทาสี วิระทาสา
วิราอิโย พุทธัสสะมานีมาหะพุทธัสสะสวาโห
สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหา
ได้แนวทางตัวเลขสวยๆ
มันเลขอยู่แล้วว่ะ
โชค
นะคะ สาธุนะคะให้ วันนี้วันศีลดับค่ะ
ครับพี่น้องเด้อไปตาดีก็ได้
แมนให้ดับตามชื่อ
วันนี้เสียพี่น้องเห็นตัวเลขของปู่นาคท่านทำสรุปแล้วปึ๊บมีอยู่เท่านี้พี่น้อง
สวดมนต์กันหลายคนนะคะ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาไว้พี่น้อง ที่มาที่ไปบัดนี้ที่มาที่ไปก็เนาะคุณลองคนสิบงจากที่มาที่ไปว่าปู่นาคได้มาในจังใด เลข325เป็นเลขของปู่อายตนะเด้อพี่น้องเด้อ ที่หมองเพิ่นเคยบอกปู่นาคกันละปู่นาคก็ไปเห็นทุกวันนี้เดินไปก็ยังเห็น325อยู่เหมือนเดิมเอาพี่น้องเนาะแล้ววันนี้ตัวสำรองลงมานี่ได้แก่เลข75ได้แก่ปู่จี้กงวันนั้นมาประทับร่างปู่นาคว่า ขี่เหือสำเภา มาฆ่า7 วัน 7 คืน จอดภาคใต้ ลงไปไหว้ศาล อยากได้ดอกไม้7 ดอกอยากได้ดอกไม้5 ดอกมาไหว้ศาล ดอกไม้7 ดอกดอกไม้5 ดอกขี่เรือสำเภามา7 วัน 7 คืนปู่นาคก็ตีอย่างไรตีแค่75พี่น้องเนาะตีแค่75ได้พี่น้องเด้อส่วนเลข02พี่น้องเห็นแล้วคือเลขของปู่เวสสุวรรณโนของเขาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปู่นาคสิมักตีกลับเป็นสีตลอดนะ ตีกลับเป็นสีตลอดเลขปู่นาคเพิ่นได้20แต่ว่าปู่นาคเขียนเป็น02เด้อพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องทั้งช่องปู่นาคเห็นบ่ เอา
คนนะ
เอาแคปหน้าจอไว้นะพี่น้องนะ
3257502
สรุปแล้วเบิดเท่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง
เอาบุญแล้วยังได้ทรัพย์พร้อมนะคะ สามโตแข็งๆเลยนะคะ
3257502
ครับบาฟ้าไว้กับบ่ฟังอีกพี่น้องงวดเนี่ย
สา
บ้าฟ้าไว้ก็บ่ฟัง
สาธุสาธุ
บาฟ้าไว้กับฟังพี่น้อง
ฟ้าฟ้าไว้ก็มาฟังแล้วค่ะพี่น้องนะคะออกแท้ๆออกแท้ๆออกคัก
ป้าไปกับอยู่ว่าฟังคือเก่า
เมื่อนี้มันแปลกที่เมื่อนี้ไปหาอีพอเขาก็ยังได้อยู่ ยังมีสองอยู่พี่น้อง ผู้หน้าเขย่าเสียงเซียมซีได้512แม่คู่เขย่าเสียงเซียมซีได้21แต่ว่าผู้หน้าบ่มัก เพราะผู้หน้าว่าเลขตัดสินใจของผู้หน้าคือเลขของผู้เวทเพราะว่าอย่างที่พ่อว่าหายังอยู่ ขันมามานี่ พี่น้องฟังเด้อขันมา ตัวนี้มานี่มานี่ตัวนี้นี่อาจงวดนี้ผู้นาค อาจคิดว่าสองตัวนี้อาจจะย้ายขึ้นข้างบนก็ได้ ผู้นาค เดี๋ยวอันนี้แล้วก็แม่เนาะผู้นาคคิดว่าเด้อคันสิเล่นหลักร้อยพี่น้องฟังคำผู้นาคเด้อถ้าจะเล่นหลักร้อยให้เอาสามใส่ ได้แค่สามยัง325 375 302 เอาสามใส่
อืม เอาสามไปหลักร้อย
สามหลักร้อยเอาสามเป็นหลักร้อยนะพี่น้อง เอาสามเป็นหลักร้อย นั่นแหละเอาสามเป็นหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องอย่างหนึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ช่องต่างๆบ่ว่าสิเป็นอีพศสพระโชคเข้าจี๊ดพารวยมนตการพารวย
เจ๊จินดาพาเพลิ
เจ๊จินดาผ้าเพลินโกพารวยเจ๊ตู่พารวยเกษมใจใจกันร้อยอีแม่รัตมณีอีพรแม่นวลผู้ใดเนี่ยบอกบัดพี่น้องพ้องไปเนาะของทีมงานของเขา
น สาธุค่ะสาธุค่ะ
ว่าบ่มากก็เอาของไปได้ผู้นาคว่าปู่นาคไม่เคยหวง ผู้นาคไม่เคยหวงไผเข้ามาได้เบิดมากราบมาไหว้ผู้พออีพออีแม่เขาอย่างในขอพรขอบารมีใส่กันเออผู้ละคนว่า ฟังเด้อมีผู้ลังคนอยากเข้ามาส่อง ฟังเด้ ปู่นาคคนนี้หา ขออย่างเดียวมาส่งก็จะได้มาสีไม่กัน
มาส่งได้เนาะค่ะ
มาได้ผู้นาคคนนี้หามเพราะปู่นาคบอกว่ามองเงินเข้าไปส่ง
อันนี้นะคะก็สรุปตัวเลขนะคะของปู่นาคนะคะ วันนี้นะคะ นี่เด้อค่ะ ค่ะ ถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะถูกหวยรวยเงินทองนะเฮงๆปังๆนะคะ ในวันที่1 สิงหาคม 2565 นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จบแล้วบ่ให้